ล้างก่อน ที่ก็ว่าคนล้างดีมาแล้วดูแล้วมันมันกระเปาะออกมาครับบ่
ไปฮะ
สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนนี้น้องปองไปไปหาอยู่หากินจ้าเมื่อนี้ <laughs> ไปอีกแล้วไปอีกแล้วจ้า ไปอีกแล้วจ้าไปไหนก็ไม่รู้จ้าวันนี้จ้า ใส่ใดยังกินจ้า
ตรงนี้เป็นรถอีต๊อก
เออเออ นี่จ้า รถดังคาบเลยน้อง นี่ย้อนแซงเลยจ้าไปแล้วจ้ารีบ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 ไปแล้วจ้า หน้าตาก็ยังบ้าเดี๋ยวสดชื่นนะเด้อ น้ายังไม่ได้อายจ้าตั้งแต่เมื่อวานจ้าเซน อีซ่ายังเต็มโกนอยู่เด้อ เออหันดิตาไปบ่บ่เอ้ยนะคันแล้วคนมันเซน้ำเมื่อมือแล้วมันนี่มันเซมานั่งบ้านปะออดอยู่ละเนาะมันก็คันนะเนาะ
มานี่มา
บ้านแน่นะ นี่ว่าไปแล้วจ้าเห็นบ่ให้น้องขับปลาขับเมี่ยงมาเลยติกแล้วไปหาเก็บหอยเด้อหาเก็บหอยไหลหวัก ไปจ้าเก็บหอยกันจ้า ลงก่อนได้บ้านเข้า
อืมก็ได้
อีใดอะห้อยหนักกว่า
แล้วมันมันบุญนะ
ดีละ
ได้น้อย มันต้องไปสนิทเด้ น้องตักนะ
โอ้เป็นเงินเงินโล
โอ้มาได้น้อยเอาได้มันได้อีเนี่ย
นี่ใช่เสียเงินเขากลุ่มนี้เขียนฉันเลยฉันเลย
เรา
เสีย เดี๋ยวนั้นก็ยังไม่นี้ จึงยี่สิบมือมาเอาไงขึ้นอีก
อืมเนี่ย อืมอามาบุได้เจอนี่นะ
ขึ้นช่องอาทิตย์ถึงไปอะไรที่ นี่กำลังดีอะวัยรุ่นนะ มีเยอะเลย เป็นไงห้อยเล็บสีอ่ะ ห้อยเล็บสีแล้วดี
นกยุง
การให้สั้นแล้ววันนี้ เยอะ เต้นเลยอ่ะ เขากลับเข้ามาจะเนอะเยอะคอนกอบอย่างนี้
ไม่เนี่ย เนี่ยมันจะแค่น้อยๆ
เยอะ คอนกอบ
เป็นน้อยแล้วมันเถอะ
ให้ดินมันมาถึงได้แค่น้อยๆนี่
กอบเลยดูเยอะ เยอะขึ้นเลยอ่ะเยอะเยอะเยอะ ติดกอบเลยเอาติดกอบเลย
เดินมา
โอ้กระวางห้วยมาเนี่ยมันหุ้น
เดี๋ยวไปคอยซักเก็บไว้เนาะ
เออ
ก็นั่น
เช้าเราไปใส่ไว้ที่นี่เลย
มันได้กินนะพ่อเป๊กเขาบอก
อืม มันมีปลาหรอกมันลงไปแล้ว
อืม ปลากินห้อยหมูกินเบ็ดเขาปลาหมูกินห้อยเป็นเงาบ้องเป็นเงาเลย บ
บ่กินสะไดฮะป่าอันนั้นกินนะเห็นตรงหาก
่
ปลาในน่ะ ดูดกินนี่
เจ้ากินหอยติ
เออ
โบ้ วันของเฮาเนาะห้อย
วันแล้ว
วันเอ้าก็จะเอาไปให้ค่อยนะวันดี
เป็นบลูล่ะ
อันนั้นท่าหนึ่งของมัน
สิ
อืม
เอาไม่อันนี้สิ
อันนี้อันนี้อันนี้ที่ห้ามไปเก็บไข่มือเก่งมือเขาเนี่ยนึงคุกเก่งเนาะ
โอ้ย
เนี่ยตัว
เอาแม่เอาไปจอกินกับเรา
นี่เราก็ได้
ก็กินหวาน บ้าเมียมือนะมานอนอยู่นอกเขาอยู่อ่าวแล้วมันนี่ข้ามหุบเลยนี่มาคุกเขาอ่าวนี่ โอ้โหนอนได้นอนดีวะ
เอามามันจงซ่องเฮาเนี่ยมากินซ่องขาพุ่นเนอะ
มันมันกินในหาวนี่นู่นงอเมา
มันเนี่ย
เอ็งงอยมันกินเนี่ย
เราไปเฮ็ดอะไรไว้อะ
อยู่ตู้นี่เลย ว่ามันก็ แดงเยอะแดง
ปลาไปไหนพี่น้อง เบิ่ง เอา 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 อ๋อ เอ้ยเอาขึ้นไปหอซ่าเขาเนอะ <laughs> โดยมานะ
ยา
เออ
หอยโตโต ใหญ่จัง เยอะ ดูที่
อืม
บักใหญ่บักใหญ่เฮียน้ำลึกจัง
บ่เยอะบ่เยอะสิ
อืม บักใหญ่บักใหญ่เลย
พอดีละมันร้อน
เออ
ต้องลงนะ โอ้ยแม่ตอนเก็บแบบเบิดเลย
อืม
ไปคุ้นไปคุ้นข้างหุ้นมันลึกเนี่ย
อ้าว
ไปข้างหุ้น
อุ๊ยหอยอะไรเนี่ยทำไมเป็นลูกอย่างนี้เนี่ย
มันลึก มันอยู่ในขี้โชกนะ
อุ้ยอีจุ้งกำมือเลยค่ะ
จับคู่กันนะเฮ
เออไอจุงให้
อืม
เจอแน่สำห้อยซื้อหลบอยู่บงใด นี่แม่ตอนเก็บเบิดแล้ว
นะ
โอ้
อืมไปลงมาปะคน
อุ๊ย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 บ่เจอเลย อีนาวมั้ยเนี่ย
อืม อืม เล็กเล็กมาเลยว่ะ โอ้
บ้าหาวบ้าหาว
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้บอก
อืมต้องเอาอีจุ้ง
อันนี้เด้อ
ผมหูก็เดี๋ยวว่าที่นะโอ้
อืม
อย่างโบราณจงใส่ พังน้ำแข็งไว้ก่อน
อ๋อ
มาโนเอาฮีลองกันหรือ อันอันต่างหากเอาต่างหากเอาเนาะ อัน
อันนั้น
คนละสะเนาะ
คนละไส้
เออบอเออ
เออให้เหมือนเลยนะ อันนั้นเอาใช้กระมังแดงไปได้ไหม นี่อันนั้นตอนมันนี้ มันหาก็เอาโอ้ตักใส่เอา เอาอันนี้ตักใส่ก็ได้นะ มันพูดอย่างนั้นมือ
บอแบ่งบ่เป็น
เอ้า สีรองคนเบิดมา โอ้ยเป็นที่ดิน
ล้างก่อน
อืม ล้างก่อน
นี่มันชาหนึ่งเลยอันนี้ นี่ชาหนึ่งนี่อันนี้ชาอันนี้ชา
เบิ่งพี่น้องผลงานจ้า
อันนี้พืชอันนี้ชา ผสมละ
นี่ นี่เอามาเบิดเอามาเบิดสะเลยพี่น้อง เก็บมือเดียวมืออื่นไม่ต้องให้กิน นี่ นี่ก็ว่าก็ล้างดีมาแล้วเดี๋ยวแล้วมันมันกระเป๋อออกมาครับบ่ ถ้าว่าแต่เข้ากันถ้าโตไปกับอีเก็บเอาจริงๆคือกันนะเนี่ย โอ้เรียนจริง มันไม่งอกระโดด บุกจะปีเลยครับ ล้างหอยตาล้างหอยเนาะเอาให้นี่นามัน นี่ เอาละจ้าได้มาคือแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ล้างก่อน อะไรได้แบ่งกันโอเคมันก็แชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพลงเด้อจ้า เอาแล้วเนาะจ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเก็บหอยขมมื้อนี้ได้หลายล้านจ้ะน้อง ไว้ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย สวัสดีเด้อจ้า